สาวฟังลำ
สวัสดีครับ มื้อนี้มาพบพ้อกันอยู่กิ่งแก้ว 13 พี่น้อง ฮอดงานแล้วครับ เกือบแม่นบ่ได้มาครับมื้อนี้ เกือบแม่นบ่ได้มา พอดีครูแอนเพิ่นเลี้ยงหลานครับ ก็เลยได้มาช้าครับ ตอนแรกว่าสิบ่ได้มาแล้ว พอดีหลานเพิ่นหลับเร็วครับ มาถึง 4 ทุ่มกว่าพี่น้อง <laughs> แต่คนเยอะมากนะครับ 4 ทุ่มรถเต็มเลย พวกผมจอดรถไว้ปั๊มน้ำมันครับ ปั๊มน้ำมันก็เต็มครับรถ คน โอ้ย มีตี๋น้อยพร้อม กะว่าอยู่ พ่อกรรชัยมันไปกินตี๋น้อยอยู่ไส เข้ามาข้างปั๊มน้ำมันครับ
กลับมาร่วมงานบุญบ้านน้องอีกที หวังพบคนดีหน้าเวทีเหมือนปีก่อนมา
ปาด บ่ได้พ้อหมอลำหลายมื้อพี่น้อง มาเด้อ มาเด้อ ให้เบิ่งบรรยากาศหน้าทางเข้าครับ ตอนนี้ 4 ทุ่มกว่าครับ บัตร 200 ครับ บัตร 200 ครับ โอ้ คนหลายพี่น้อง สวัสดีครับผม โอ้ หายหน้าหายตา
โอ้ย แต่แนวว่าปีนี้
ไปไสมา ไปไสมา
ทั้งรถพัง ทั้งรถพัง ทั้งกะบ่ตรงกันเนี่ย
หายหน้าหายตาไปโดนพี่น้อง
เสียเงินอย่างเดียว แล้วก็สองคนเป็นแสน เดือนกว่า
มาครับ บัตร 200 ครับผม ดูบรรยากาศหน้างานครับ ให้ดูบรรยากาศไปก่อนครับ นี่ครับ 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 นี่หยัง มาแล้วครับพี่น้องครับ มาครับพี่น้องครับ ม่วนๆ นำกันครับ กทม. วันแรกครับ โอ้ คนหลายครับพี่น้อง คนหลั่งมาเรื่อยๆ คนหลายเนาะพี่นุเนาะ แม่น หลั่งมาเรื่อยๆ ไหมครับ 4 ทุ่มพี่น้อง บ่แม่น 2 ทุ่มหรือ 4 ทุ่ม แม่น 4 ทุ่ม สิ 5 ทุ่มล่ะ คนยังหลั่งเข้าอยู่แหม เนี่ยพี่น้องครับ มื้อนี้คิดว่าล้านแตกครับ ผมว่านะ เพราะว่ามื้อนี้มีงานเลี้ยงโรงงานพร้อมครับ จบจากงานเลี้ยงโรงงานเขาน่าจะเข้าหมอลำครับ เต้นหมอลำเมื่อยๆ ย่างออกมากินบุฟเฟ่ต์ต่อ นี่ครับ คนก็มาเรื่อยๆ ครับ แต่บัตร 200 สำหรับผมก็คิดว่าแพงอยู่นะ บัตร 200 ก็ถือว่าแพงครับ หมอลำคือไปเห็นคนละเครื่องวะ <laughs> ใช่ป่ะพี่น้อง เออหมอลำหนาเจ็ดหมอลำหนาเจ็ดคนละเครื่องเนาะ ถ้ามีคนละเครื่องเนี่ยอายะแท้ คนหลั่งไหลมาเรื่อยๆครับ เป็นกระเทยมันผิดหม่องใด โอ้ผู้สาวพี่น้อง มื่อนี้เลิกตอนไหน
สวัสดีครับ
มื่อนี้เลิกตอนไหน
สวัสดีป่ะ น่าจะไหลไปก่อนไหลไปก่อน
ไหลไปก่อนเรื่อยๆ สอดแจ้งเนาะท่าน โอ้คนหลายเนี่ย โอเคครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ